สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูนิวอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ป สอง ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มหนึ่งนะคะ คลิปนี้ยังอยู่ในบทที่สองอยู่นะคะ ก็คือการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้เราต้องทราบจุดประสงค์ก่อนนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยมีการกระจายนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้เราต้องมาดูจุดประสงค์ก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้ก็คือนักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยมีการกระจายได้นะคะ ต่อไปนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยมีการกระจายในหน้าเจ็ดสิบแปดนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างโจทย์ค่ะ ครูมีดินสอสามสิบแท่ง ให้นักเรียนไปหกแท่ง ครูเหลือดินสอกี่แท่ง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ โจทย์กำหนดว่า ครูมีดินสอสามสิบแท่ง ให้นักเรียนไปหกแท่ง นี่คือโจทย์กำหนด โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามครูเหลือดินสอกี่แท่ง เหลือวิธีอะไรลูก วิธีอะไรคะ ลบ ทีนี้นักเรียนมาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ก็จะได้สามสิบลบหกเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูใช้แผนภาพแสดงการหาผลลบของจำนวนสองจำนวน นักเรียนดูภาพประกอบไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูขั้นตอนการเขียนตัวเลขแสดงการลบจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบดังนี้นะคะ เราก็นำจำนวนสามสิบมาเป็นตัวตั้งลบด้วยหกนะคะ ขั้นที่หนึ่งลบหลักหน่วยก่อนนะคะจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ กระจายตัวตั้งหนึ่งสิบจากหลักสิบเป็นสิบหน่วย เขียนสิบในหลักหน่วย ในหลักสิบเหลือสองสิบนะคะ และเขียนสองในหลักสิบนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่สอง สิบหน่วยลบด้วยหกหน่วย ก็จะได้สี่หน่วย เขียนสี่ในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปนะคะ ในหลักสิบเหลือสองสิบ เราก็เขียนสองในหลักสิบนะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบลบหก ก็จะได้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ สรุปนะคะ การลบจำนวนสองจำนวนที่จำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งออกมาหนึ่งสิบ แล้วนำมารวมกับจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะ ไปนะคะ มาดูหาผลลบของ หกสิบห้า กับ สามสิบเก้า ก็เหมือนตัวอย่างอันที่แล้วเหมือนกันนะคะ เราก็นำจำนวน หกสิบห้า มาเป็นตัวตั้ง ลบด้วย สามสิบเก้า มาดูขั้นตอนขั้นที่หนึ่ง จำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ เราก็กระจายตัวตั้งหนึ่งสิบจากหลักสิบเป็นสิบหน่วย เขียนสิบในหลักหน่วย ในหลักสิบจะเหลือห้าสิบ เขียนห้าในหลักสิบนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูขั้นที่สอง ในหลักสิบหน่วยกับห้าหน่วยเป็นสิบห้าหน่วย สิบห้าหน่วยลบด้วยเก้าหน่วยก็จะได้หกหน่วย เขียนหกในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ ในหลักสิบห้าสิบลบด้วยสามสิบได้สองสิบ เขียนสองในหลักสิบ เพราะฉะนั้น หกสิบห้าลบสามสิบเก้าเท่ากับยี่สิบหกนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเก้านะคะ ข้อที่หนึ่ง อันนี้เป็นการลบในแนวตั้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามสิบ ลบด้วยยี่สิบสี่นะคะ สามสิบ คือตัวตั้ง ลบด้วยยี่สิบสี่ ศูนย์ ลบสี่ เวลาลบลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ ลบสี่ ไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่า เราจึงต้องกระจายจากหลักสิบมาหนึ่งสิบ ก็จะเป็นสิบหน่วยลบสี่หน่วยก็จะได้หกหน่วย ต่อไปหลักสิบก็จะเหลือสองสิบ สองลบสองก็เหลือศูนย์ คำตอบก็คือหกนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ห้าสิบลบด้วยสี่สิบห้า ศูนย์น้อยกว่าห้า ลบไม่ได้ก็กระจายจากหลักสิบเช่นเคยค่ะ กระจายจากหลักสิบมาหนึ่งสิบ ก็จะเป็นหลักหน่วยสิบลบห้าก็จะได้ห้า หลักสิบก็จะเหลือสี่สิบ ก็เป็นสี่ลบสี่ก็จะเหลือศูนย์นะคะ ต่อไปนักเรียนดูข้อที่สามนะคะ หกสิบลบด้วยยี่สิบแปด ศูนย์ลบแปดไม่ได้อีกก็กระจายจากหลักสิบเช่นเคยค่ะ มาหนึ่งสิบก็เป็นสิบลบแปดในหลักหน่วยก็จะเหลือสองต่อไปหลักสิบก็จะเหลือห้าสิบ ห้าลบสองก็จะเหลือสามคำตอบก็คือสามสิบสองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ เจ็ดสิบลบด้วยห้าสิบหก ศูนย์ลบหกไม่ได้อีกเหมือนเดิมค่ะ ก็กระจายจากหลักสิบมาเป็นหนึ่งสิบลบหก ในหลักหน่วยนะคะสิบลบหกก็จะเหลือสี่ต่อไปหลักสิบกระจายไปหนึ่งสิบก็จะเหลือหก หกลบห้าเหลือหนึ่งก็จะได้คำตอบเป็นสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ห้า แปดสิบลบด้วยหกสิบหก ศูนย์ลบหกไม่ได้ก็กระจายเหมือนเดิมค่ะกระจายจากหลักสิบมาหนึ่งสิบก็เป็นสิบลบหกในหลักหน่วยนะคะก็จะเหลือสี่หลักสิบก็จะเป็น เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งคือสิบสี่นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เก้าสิบลบด้วยเจ็ดสิบห้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้กระจายจากหลักสิบมาหนึ่งสิบก็ไปเป็นสิบลบห้าในหลักหน่วยนะคะก็จะได้ห้าต่อไปหลักสิบ ก็จะได้แปดลบเจ็ดก็จะเหลือหนึ่งนะคะตอบสิบห้านะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะแปดสิบเอ็ด ลบด้วยห้าสิบหก หนึ่งลบหกไม่ได้อ่าเพราะว่าหนึ่งน้อยกว่าหกในหลักหน่วยนะคะก็กระจายแปดอยู่ในหลักสิบมาหนึ่งสิบบวกกับอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดหลักหน่วยก็คือสิบเอ็ดลบหกก็จะได้ห้าหลักสิบก็จะได้เหลือเจ็ดลบ ห้าก็จะได้สองคำตอบก็คือยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่แปดค่ะเก้าสิบเจ็ดลบด้วยห้าสิบเก้า เจ็ดลบเก้าไม่ได้ก็กระจายจาก หลักสิบมาหนึ่งสิบบวกกับอีกเจ็ดก็จะเป็นสิบเจ็ดในหลักหน่วยนะคะสิบเจ็ดลบด้วยเก้า ก็จะได้แปดนะคะ ต่อไปหลักสิบก็จะเหลือแปดลบห้าก็จะได้สามก็คือสามสิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่เก้า หกสิบสองลบสิบสี่ สองลบสี่ไม่ได้ก็กระจายจากหลักสิบมา ก็มาเป็นสิบสองลบสี่ในหลักหน่วยนะคะ สิบสองลบสี่ในหลักหน่วยก็จะได้แปด ต่อไปหลักสิบ ห้าลบหนึ่งก็จะได้สี่คำตอบก็คือสี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ สิบ ห้าสิบสี่ลบด้วยสี่สิบแปด สี่ลบแปดไม่ได้ก็กระจายจาก หลักสิบเลขห้าจากหลักสิบมาหนึ่งสิบก็มาเป็น สิบสี่ลบแปดในหลักหน่วยก็จะเหลือหก ต่อไปหลักสิบก็จะเหลือสี่ สี่ลบสี่ก็จะได้ศูนย์คำตอบข้อนี้ก็คือหกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจค่อยๆคิดนะลูก ตั้งให้ตรงหลักนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ